สวัสดีครับ อันนี้เราก็อยู่กับช่องงานเราร้อย V.1 นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์คลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อแนะนำสินค้าไม่ได้ชักชวนและการลงทุนอย่างใด การลงทุนความเสี่ยงใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกันอย่างนี้นะครับ อันนี้เราก็อยู่กับ OKX นะพอร์ต 345 US นะ ไม่รู้ทำไมมันลดเหมือนกันไง อันนี้เราก็คืนทุนเป็นครั้งที่ 4 ของปีนี้แล้วนะ ไม่รู้จะร่วงอีกไหมนะไปดูกันก็ตอนแรกเข้าไปดู ROI ก็บวกเข้ามา 9% นะ แต่ว่า มันแค่ประมาณ 345 นะ ไม่ใช่ 384 นะ ก็ครั้งที่ 4 นะ ปกติมันจะขึ้นมาแล้วก็ร่วง อ่ะ ไปดูกันว่ามีอะไรบ้างตอนนี้ก็มี ADA นะ ADA Dogecoin เพิ่งซื้อมาเมื่อวานจริงๆ เรามี Luna Classic กับชิบะอินุนะ เพิ่งขายไปเมื่อวานเซ็งไงนะ แต่ได้ คอยมาก็ไม่เป็นไร แล้วก็เพิ่งซื้อไอ้ BONK แล้วก็ กาล่ามานะ เพิ่งซื้อ 3 ตัวนี้เพิ่งซื้อมาทดแทน Luna Classic กับ ชิบะนะบน OKX นะ แต่จริงๆบน Binance ก็ยังมี ชิบะกับ Luna Classic อยู่นะ แต่มีไม่เยอะเนี่ย แล้วก็ DGB นะ ซื้อวันก่อนนะ ก็พอที่จะบวกอยู่นะนี้นะ อ่ะ ไปดู กันนะ นี่ก็โห นี่ก็ ต่ำที่สุดเนี่ยโห80อันนี้ก็ เคยขึ้นมา อันนี้ของเดือน ไหนเนี่ย ROI นี่ 39% ตอนนี้ก็เพิ่งขึ้นเขียวมาอ๋อรู้สึกขีดมันอยู่ตรงนี้เองนะขีดตรงนี้มันเท่าไหร่ไม่รู้นะตรงนี้นะ เพิ่งขึ้นเกิดกระดึบกระดึบขึ้นมานิดนึงอ่ะ ไปดูคร่าวๆกันนะ คร่าวๆนะนี่ตลาดนะตอนนี้นะ โอ้370แล้ว อันนี้อ๋ออันนี้เป็น1วันโอ้บวกเยอะแถวนี้113ดอลลาร์นะ นี่ก็นี่มี ADA มี Dogecoin EOS นะ แล้วก็ชิบะ การ่า แล้วก็ DG แล้วก็มี DigiByte นะ นี่ก็ Bitcoin เพิ่งทะลุ 65,000 อะไรอย่างงี้นะ ดึงดึงดึงเลยนะ นี่โหเขียวเขียวเลยนะ ต้องมารอดูเป็นยังไงต่อไม่รู้มันจะร่วงหรือเปล่านะ ต้องรอดูนะวันนี้นะ เดี๋ยวจะไป 70,000นะ รอดู ค่อนข้างกระตุกกระตุกนะช่วงนี้นะ คนเข้ามาใช้งานเยอะหรือเปล่าไม่รู้ เสียงอะไรสักอย่างส่วนใหญ่เป็นเสียงข้อความจากCoinMarketCap นี่ ก็ค่อนข้างบ่น นะ ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวในพอร์ตจริงๆ อันอื่นหมดแล้วนะ แตกหมดแล้วเหลือแค่นี้นะ โอเค ก็จะประมาณนี้นะสำหรับพอร์ตคืนทุนเรียบร้อยครั้งที่ 4 ของปีนะ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะ เจอกันใหม่ปีหน้านะ ใต้คลิปวิดีโอจะมีลิงก์สมัครกระทู้จากโพสต์จังนะ ตกสระเอเนี่ยเว็บเชดตกสระเอ เว็บเทรดคริปโตไทย Binance ถูกกฎหมายนะรองรับจากกลตนะ Binance หลักเราก็ยังอยู่นะเว็บเทรดคริปโตนะอันดับต้นของโลกอันดับหนึ่งโลก OKX เว็บเทรดคริปโตอันดับ2 KuCoin Gate.io LBank สายเกม Roblox โรลคอยบิตคอยมาเนี่ยขอบคุณที่ติดตามและรับชมคลิปนี้ไม่ชักชวนและการลงทุนแต่อย่างใดการลงทุนความเสี่ยงใครจะลงทุนก็พิจารณากันดีๆเจอกันใหม่EP หน้านะครับบ๊ายบาย